นอน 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 หลับตาลูก หลับตา หลับตา ได้ยินเสียงเพื่อน นอน นอน หลับตา หลับตา หลับตาก่อน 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 หลับตา นอน หลับตาลูก หลับตา นอน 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 นอนลูก นอน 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 นอนลงไป หลับตา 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 หลับตาก่อน หลับตา หลับตา เออ นอนลูก นอน นอนลงไป นอน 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 นอนลูก นอน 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 หลับตา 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 นอนลูก นอน นอน หลับตา หลับตา
หลังบ้านบ่
โอเค ตื่น อ่ะ ตื่น
นกอิหยัง
นกแก้ว หัดให้มันนอน หัดให้มันนอนหงาย เอา ลุกขึ้น ลุกขึ้น มา
โอ้ย นกแก้ว ลูกมันสิ
ลูกมันเดือนเดียว ลูกมัน
บ่
ครับ
โอ้โห นกแก้วมันบอกถูกความเนี่ย นกแก้ว บอกบ่ฟังคน คนเลย
<laughs>
มาแท้บอกบ่ฟังเลย
บ่อยากตื่นแล้วบัดนี้ ให้ตื่นก็บ่อยากตื่นแล้วบัดนี้ นอน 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 เอารางวัล เอารางวัล อ่ะ เอารางวัลลูก อ่ะ โอ้ นอนกินสบายด้วย ลุกขึ้น ลุก มา เก่งมากลูก มา ลุกขึ้น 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 อึ๊บ อึ๊บ ตื่น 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 โอเค ตื่น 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 โอเค อ่ะ ตื่น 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 อ้าว ลงไป
โอ้ เป็นตายหมดแล้ว
บ่แล้ว
ตอนนี้เสียใกล้ดีกว่า
ขาย 2 บาท